คุณสันติสุขคะ จะ
เอาเวรแล้วทหารยังมาไม่ถึงเลย ไม่เป็นไรเดิน
เพนเหรอคะ
ได้เดี๋ยวอดเดี๋ยวมื้อสุดท้ายของวันนี้
หลวงปู่เพนค่ะ
เดี๋ยวไม่มีแรง เช้าเล่นข้าวต้มมาหน่อยเดียว เดี๋ยวคงจะต้องแยกจากเวทีเพราะว่ามีงาน
แล้วหลวงปู่จะ
ปู่นิมนต์ครับ นิมนต์หลวงปู่หน่อยครับ
คือนอกจากยังไม่ได้ฉันเพลแล้วยังโดนนิมนต์อีกค่ะค่ะมาแล้วค่ะเรามาดูหลวงปู่บ้างค่ะ
ครับ ขอบคุณ
หลวงปู่จะรับปัจจัย ดูสิคะ
เอา
หลวงปู่ขอพรด้วยได้ไหมคะ
เอา ให้ร่ำรวย
โอ้โห
หลวงปู่ให้ลูกศิษย์รับปัจจัยแทนครับ
ให้มีชัยชนะ
ส่วนหลวงปู่ให้พรอย่างเดียว
โอ้โห ค่ะ พระอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ หลวงปู่ให้ศีลให้พรตลอดทางเลยค่ะให้ร่ำรวยให้มีชัยชนะ
ให้ประเทศไทยจงเจริญทรราชจงหมดไปจากแผ่นดินสักที
อะไรที่ทำให้หลวงปู่ออกมายุ่งกับการเมืองอันนี้ใช้ภาษาที่แสดงเขาบอกนะว่ายุ่ง
มันทนไม่ได้กับการเห็นความเหลื่อมล้ำที่ปกติถ้ามันธรรมดาธรรมดา50-50 วินวินก็พอจะรับได้แต่นี่มัน มัน100ต่อล้านหนึ่งเนี่ยเรารับไม่ได้
จุดไหนอะคะ
ความเหลื่อมล้ำของสังคม
ความเหลื่อมล้ำ
ก็ตัวอย่างเช่นกฎหมายนิรโทษกรรมเรื่องเอาแต่ประโยชน์ใส่ตนแล้วก็เลือกปฏิบัติต่อผู้คน
แสดงว่า
และก็สังคม
ตลอดเวลาหลวงปู่เป็นพระที่ติดตามข้อมูลข่าวสาร
ใช่แล้วก็ความเที่ยงธรรมมันไม่มีอยู่ในแผ่นดินเหลืออยู่แล้วมันมีแต่เลือกปฏิบัติตลอด
ค่ะ ค่ะ
และพวกเสื้อแดงก็จะรุ่งเรืองและคนไม่ใช่เสื้อแดงก็จะกลายเป็นเหมือนกับ
ค่ะ
โดนเป็นเบี้ยล่างแล้วก็เหยียบย่ำ
ค่ะหลวงปู่คะตอนนี้เรายืนอยู่ตรงสัญลักษณ์ของเยาวราชใต้ประตูนี้เป็นหัวใจเป็นสะดือของเยาวราช
เดี๋ยวจะมาจะฉันเพลที่นี่แหละ
ค่ะหลวงปู่จะสันเพลที่นี่นะคะที่ประตูซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติเยาวราชหลวงปู่ถามหน่อยค่ะคือหลวงปู่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่พวกเราค่อนข้างใช้เป็นกรณีศึกษามากวันแรกที่หลวงปู่ค่ะวันแรกที่หลวงปู่เปิดฉากออกโรงมาเข้ามาในพื้นที่การเมืองภาคประชาชนร่วมกับกำนันวันนั้นออกทีวีด้วยกันวันรุ่งขึ้นมีเสียงสะท้อนกลับมาไม่สู้ดีแล้วหลวงปู่ก็หายไปวันนั้นหลวงปู่รู้สึกยังไงคะ
หันมาทางนี้ไหม ไม่ได้หายไปไหนแต่ไปสะสมไพร่พล หายไปเนี่ยไปสะสมไพร่พลไปประชุมกปปส.แต่ละภาคแต่ละจังหวัด เพื่อจะทำให้เห็นว่าภาคประชาชนเนี่ยถ้าขาดศีลธรรมการเมืองถ้าขาดศีลธรรมขาดคุณธรรมเนี่ยมันอยู่ไม่ได้
วันนั้นเสียใจไหมคะ
ไม่ได้เสียใจกับมีความรู้สึก เป็นสุขที่เขามองเราในมุมลบแล้วเราก็จะทำให้เขาเห็นภาพบวกให้ได้
โอ้โห
และที่ผ่านมาเราก็พิสูจน์แล้วว่ามัน ถ้าเมื่อใดที่ศาสนา การเมืองปฏิเสธหลักการศาสนาและศีลธรรมเนี่ยสิ่งที่ได้มามันก็คือความเลวร้ายที่เราเห็นปัจจุบัน
ขอถามแบบเปิดใจหน่อยนะคะว่าอะไรทำให้พระรูปนี้ยืนหยัดอยู่ได้เริ่มต้นอย่างเดียวดายที่เวทีแจ้งวัฒนะ
ความทุกข์ของชาวบ้านความทรมานของสังคมและความเดือดร้อนและความ
ค่ะ
คลอนแคลนของสถาบันความไม่มั่นคงของ
ค่ะ
ธรรมเสถียรภาพของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและศีลธรรมซึ่งระบอบทักษิณได้ทำลายระบอบเหล่านี้มา10 กว่าปีซึ่งเรารู้เราเห็นมาตลอดแล้วเราก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องลุกขึ้นมาแล้วก็นำพาเอาศีลธรรมคุณธรรมมาเป็นหลักคิดในการที่บริหารจัดการ
ค่ะ
เศรษฐกิจ การเมืองทรัพยากรสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
รวมทั้ง มนุษยชาติซึ่งต้องมีความมั่นคง
ค่ะ หลวงปู่ถามหน่อยค่ะวันที่ปะทะกันที่หลักสี่จนเกิดกรณีป๊อปคอร์นหลายคนบอกว่าหลวงปู่เนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นทหารเยอะแล้วป๊อปคอร์นเหล่านั้นคือทหารที่ตามหลวงปู่มา
ไม่ทราบบอกตอนสัตว์จริงไม่ทราบจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นนักรบเทวดาที่มาช่วยฉัน
แล้วคนที่ถูกจับได้หลวงปู่คิดว่าใช่ไหมคะ
ก็เขาก็บอกอยู่แล้วนี่ว่ามันเมคขึ้น
เป็นแพะ
ใช่
หลวงปู่คิดว่าเป็นแพะ
ก็มันแน่นอนอยู่แล้วฉันไม่เคยเห็นคนคนนี้แล้วที่กาดของฉันเนี่ยวันละ500ไม่ใช่300
อ๋อนะหลวงปู่คะวันนั้นที่แยกหลักสี่หลวงปู่รู้ก่อนไหมคะว่าไปแล้วโกติจะถล่มหลวงปู่
รู้
แต่ก็ไป
ก็ตำรวจเป็นคนมาบอกฉันเอง
ว่า
ตำรวจว่าต้องไปหลบในที่มุงที่บังไม่งั้นเดี๋ยวจะโกติจะเอาอาวุธมาถล่มเรายังตั้งคำถามเขากลับไปเมื่อคุณรู้แล้วทำไมคุณไม่จัดการคุณมาบอกให้เราหลบ
แล้วหลวงปู่หลบไหมคะ
ไม่หลบ
ไม่หลบหลวงปู่ไม่กลัวกระสุน M79
ฉันกะว่าจะปิดฉากตรงที่ว่าให้ทุกคนมาทำร้ายฉันแล้วก็ข้างหลังมันมีสื่อตั้ง60
ค่ะ
กว่าชนิดที่มาจากต่างประเทศทั้งภายในประเทศเราคิดว่าถ้าภาพนี้มันออกไปเนี่ยมันจะจบ
หลวงปู่จะเอาตัวเองไปล่อ
ใช่ ฉันคิดว่าอย่างนั้น
ยอมเจ็บยอมตาย
ก็อย่างน้อยก็ดีกว่าพี่น้องต้องมาทรมานอย่างนี้ตั้งหลายหลายเดือนอย่างเงี้ย
แล้ววันนั้นหลวงปู่ทราบไหมคะว่าท่านอิสระจะขนมวลชนไปช่วย
ไม่ทราบเลยแล้วฉันก็เป็นคนโทรบอกกับคุณสุเทพเองว่าอย่าให้ใครเข้ามานะ
ไม่ทราบเลย วันนั้นคุณสุเทพเดินเยาวราชนี่แหละค่ะ
แล้วก็โทรบอกว่าอย่าให้ใครเข้ามาสุเทพรับปากว่าโอเคไม่มีใครเข้าไปหลวงปู่ลุยได้เต็มที่
แล้วหลวงปู่
แล้วตอนหลังมาก็เพิ่งมารู้ว่าอ๋อ
คุณอิสระไป
ไปเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันผิดแผนยังทำยังไงจะเอามวลชนที่โดนล้อมเนี่ยกลับมาได้ก็เลยต้องไปเดินไปหาท่านผู้บัญชาการคือ
ท่าน
ท่านผู้การ ผู้การค่าย11ลาบ11ทรงวิทย์หนุนภักดีว่าไอ้หนูช่วยไปเอาพี่น้องเราออกมาหน่อย เขาก็เดินออกมาโดยตัวเปล่าๆไม่มีอาวุธนะ มีกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่งก็ไปเอาพี่น้องเราออก ซึ่งเราก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันว่าทำไมตำรวจถึงไม่ยอมที่จะไปช่วยแล้วก็ไปกั้นไม่ให้คนไปช่วยพี่น้องอีก
แสดงว่าวันนั้นป๊อปคอร์นก็มาอีกกลุ่มหนึ่ง
แน่นอนเราไม่ทราบว่าที่มาที่ไป
ของพี่ทรงวิทย์ก็มาอีกกลุ่มหนึ่ง
พี่ทรงวิทย์เนี่ยเขา จะมาช่วยดูแลความปลอดภัยแต่เขาไม่มีอาวุธนะ
ค่ะมาอยู่นานแล้ว
เขามาอยู่ประมาณกับ2 คืนประมาณ2 คืนมาอยู่มันมานอนอยู่บนอาคาร
2คืนแล้ว ของหลวงปู่ค่ะ
ไม่ใช่อาคารของเขตหลักสี่
จนถึงวันนี้หลวงปู่ทราบไหมคะว่าป๊อปคอร์นเป็นใครมาจากไหน วันนี้นาทีที่เปิดฉากยิงตอนนั้นหลวงปู่รู้สึกยังไงคะ
นาทีนี้ฉันก็ยังรู้สึกขอบใจเขาว่านักรบเทวดานี่อยากให้มาบ่อยๆ
นักรบเทวดากลายเป็นขวัญใจของประชาชนหลวงปู่คิดยังไงคะ
ก็เป็นเรื่องดี
เป็นเรื่องดีวันนั้นตอนที่เขายิงกันเนี่ยหลวงปู่อยู่ที่ไหนคะ
วันพรุ่งนี้ฉันก็อยากให้นักรบเทวดามาแล้ววันนั้นถ้ายิงกันเนี่ยฉันนั่งอยู่ข้างหน้าเลยรอรับเลย
ใช่
แล้วก็ถือวอรอสั่งการว่าให้กาดปิดหน้าปิดหลังอย่าให้ใครมาทำร้ายมวลชนของเราได้ส่วนฉันให้ปล่อยถ้าใครจะมาลุมปล่อย
ใช่ ค่ะ ค่ะ แล้วหลวงปู่
กะว่าไปนั่งรอรับลูกกระสุน
คืนนั้นตลอดทั้งคืนที่หลวงปู่จำวัดอยู่ในเขตหลักสี่ในใจคิดอะไรคะ
ไม่ได้จำวัดเลย
ลืมตาตลอด
นั่งคอยฟังเสียงว่าอะไรมันจะตามมาอีก
แล้ววันรุ่งขึ้นก็กลับแจ้งวัฒนะหลังจากนั้นเป็นต้นมาแจ้งวัฒนะไม่เคยขาดมวลชนเลย
ใช่ ไม่มีเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราจริงใจต่อทุกคนแล้วเราก็คิดว่าเราปกป้องเขาได้ทุกชีวิตมีค่าเท่ากับชีวิตเรา
ติดต่อกับกำนันสุเทพบ่อยไหมคะ
ทุกวัน
ทุกวัน
คุยกันทุกวัน
ทุกวัน
โทรศัพท์คุยกันเขารู้ดีเพราะเขารู้ว่าฉันชื่ออะไร
ค่ะ
พุทธอิสระต้องอิสระเสมอ
การนมัสการขอบพระคุณค่ะ
แต่เราช่วยกันที่จะสู้ เรียกว่ารวมกันสู้แต่แยกกันอยู่เท่านั้นเอง
แต่หลวงปู่ก็เป็นเจ้าของแนวความคิดที่ให้ไปจากการถล่มหุ้นชิน 65,000 ล้านไหลลงมาค่ะ
หลวงปู่ครับหลวงปู่ครับตอนนี้อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็โจมตีเขาบอกว่าพระรูปนี้พุทธอิสระรูปนี้ไม่ใช่พระสงฆ์อีกต่อไปแล้ว
ก็แล้วแต่เขามองเพราะอีกฝ่ายหนึ่งธรรมชาติไม่มีโจรคนไหนที่ชมตำรวจหรอก ไม่มีใครไม่มีโจรที่ไหนชมตำรวจ
พี่น้องประชาชนต้องพิจารณายังไงฮะ
พี่น้องประชาชนก็พิจารณาตามที่สติปัญญาพึงมีก็มันขึ้นอยู่กับว่าข้างไหนถ้าข้างเสื้อแดงเขาก็จะมองว่าเราเป็นโจรแต่ถ้าข้างคนที่เมียนมวลมหาประชาชนเห็นความยุติธรรมเที่ยงธรรมและต้องการประโยชน์ของแผ่นดินเขาก็จะมองว่าเราเป็นตำรวจแล้วฝ่ายหนึ่งเป็นโจร
เอาละเย็นนี้ย้ายเวทีไปอยู่กับหลวงปู่ดีกว่า หลวงปู่จะไปฉันเพลค่ะ เป็นยังไม่เคยพูดเลยนะไม่เคยคุยไม่เคยสัมภาษณ์กันเลย
กรณีหลักสี่นะฮะ
นับตั้งแต่ใช่กรณีหลักสี่เลยน่าสนใจมาก
หลวงปู่บอกว่าเป็นนักรบเทวดาที่มาปกป้องชีวิตของมวลชน
ใช่ค่ะ
หลวงปู่ไม่รู้จักว่าเป็นใครไม่ใช่กาดแน่นอน แล้วก็ตัวคนที่จับได้ตำรวจจับได้แล้ว ทำเป็นสารภาพทำเป็นมีรูปมีอะไรมีคดีออกมาหลวงปู่เห็นว่านั่นไม่ใช่ตัวจริง
ค่ะ
นี่คือหลวงปู่พุทธอิสระนะครับและวันนี้ยังปักหลักอยู่ที่แจ้งวัฒนะและที่เวทีแจ้งวัฒนะก็มวลชนเนืองแน่นมากขึ้นทุกวันทุกวัน จากกิจกรรมที่ทำจากสิ่งที่ประชาชนเห็นจากศรัทธาที่ก่อรูปขึ้นมา นี่คืออีกหนึ่งกระแสทานการต่อสู้ของมวลมหาประชาชน และวันนี้กระแสทานสองสายบรรจบกันที่เยาวราชหลวงปู่พุทธอิสระลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณแล้วก็แกนนำร่วมเดินกันบนถนนสายสั้นๆแต่มีความหมายเหลือเกินสำหรับการต่อสู้ในวันนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วงเวียนโอเดียนนะครับ
ฮัลโหล
ขณะนี้ขบวนได้หยุดลงครู่หนึ่ง เพื่อที่จะพักนะครับ ตอนนี้ลุงกำนันก็ยังคงอยู่ บนเส้นทางนะครับ ยังคงเดินรอบวงเวียนอยู่นะครับ ขอชนะ ยื่นแบงค์ร้อยให้แล้วก็บอกว่าสู้ขอให้ชนะ วันนี้แดดร้อนครับ และที่วงเวียนนี้ไม่มีที่ร่มเลยนะครับ ตอนนี้กำลังหารือกันเพราะว่าหลวงปู่พุทธอิสระจะฉันเพลที่นี่นะครับ ขณะนี้ เวลา 11:07 น.นะครับ เดี๋ยวจะทำอะไรที่นี่ฮะลุงครับ
ไม่ผมถวายอาหารเพลหลวงปู่แล้วผมก็เดินต่อ เดี๋ยวหลวงปู่ฉันเพลเสร็จท่านก็ค่อยตาม
เดี๋ยวหลวงปู่พุทธอิสระจะฉันเพลที่นี่นะครับ แล้วลุงกำนันก็เตรียมที่จะถวายภัตตาหารให้กับหลวงปู่ ถวายภัตตาหารให้กับหลวงปู่เสร็จลุงกำนันก็จะเดินต่อ นี่คือกำหนดการนะครับ ขณะนี้กำลังรอ ภัตตาหารอยู่ เพราะว่านี่ก่อนเที่ยงนะครับ หลวงปู่ต้องฉันเพลก่อนเที่ยง ระหว่างรอลุงกำนันก็พบปะกับพี่น้องประชาชน ที่รออยู่รอบวงเวียน
อย่าถอยค่ะสู้สู้ลุงกำนันสู้สู้ราชบัลลังก์ค่ะไล่ทรราชให้หมดแผ่นดินเลยนะคะลุงค่ะ
ลุงกำนัน
ลุงกำนันสู้สู้ลุงกำนัน
นี่แหละฮะมีเงินเอามาเย็บ ต่อกันเป็นสายอีกแล้วนะครับ นี่คือประชาชนครับ ส่งเสียงตะโกนเพื่อบอกกับความในใจนะครับ ยิ่งลักษณ์ออกไปลุงกำนันสู้ๆ แล้วก็เอาธนบัตรมาเย็บ ร้อยเป็นสายเพื่อมอบเป็นทุนในการต่อสู้ของกปปส. ทุกคนหวังในการปฏิรูปประเทศ ทุกคนหวังในประเทศไทยที่ดีกว่านี้ ทุกคนหวังว่าเราจะสามารถสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ด้วยมือของประชาชน นี่คือสิ่งที่ทำให้คนเหล่านี้ตากแดดออกมาร่วมกันในวันนี้ครับ เดี๋ยวลุงกำนันจะถวายภัตตาหารให้กับหลวงปู่พุทธอิสระครับ
เพราะว่ามีงานสำคัญอยู่ที่นู่น
ของหลวงปู่ตื่นเต้นเร้าใจเสมอนมัสการกราบลาเหมือนกันค่ะกราบนะคะกราบพระผู้ติดตามด้วย ชุมพลจุลสายกราบค่ะ เราจะตามหลวงปู่เรา จากหลวงปู่นะคะ ตามกำนันลงไปค่ะ คุณสันติสุขคะ
ครับ
กำนันลงมาจาก
เดี๋ยวลุงกำนันเดินต่อนะฮะ
ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติเดินต่อค่ะเพราะกำนัน อ๋อใส่รองเท้า อยู่กลางซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ6 รอบพระชนมพรรษาตรงสัญลักษณ์นี่เป็นสัญลักษณ์ของเยาวราชตรงนี้เป็นสะดือของเยาวราชแล้วก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับ
เป็นที่ทำพิธีสำคัญของเยาวราชค่ะ
ครับ
คุณรัตยาเป็นยังไงบ้างร้อนไหมคะ
หน้าตาไม่สบาย
ร้อนมากค่ะ แต่ว่าก็วันนี้อากาศถือว่าไม่ร้อนเท่าทุกๆวันที่ผ่านมา แต่วันนี้คนเยอะนะ
ก็เธออ้วนนะสิ ฉันร้อนมากจะตายอยู่แล้ว
ยิ่งเหนื่อยยิ่งกิน
ไม่เป็นไรค่ะ สามผืนละ 3,000 ของศักดิ์ชัยกายเดี๋ยวหายค่ะไม่ให้ฝากใครทั้งสิ้นค่ะถือเองไม่หนัก
ถือเองไม่หนักพี่เอาครีมมาให้มันเป็นดวงดวงอ่ะ
มันด่างค่ะไม่ใช่เป็นดวงค่ะพี่ค่ะมันด่างแล้วค่ะ
พี่เอาครีมกันแดด
มันลอกค่ะ
แม่ครัวใหญ่แม่ครัวใหญ่
พี่เล็กไม่ครัวใหญ่ไปแล้วค่ะกำนันไปแล้วค่ะหลังจากผูกเชือกรองเท้าเสร็จ
เดินต่อนะครับ
ไปแล้วค่ะตามกำนันไปค่ะ กำนันเดินต่อเยาวราชค่ะคุณสันติสุขค่ะ สัมปทานนี้เป็นของชุมพลจุลไสยค่ะ สัมปทานหลังกำนันค่ะชุมพลจุลไสยค่ะ ลงบันไดค่ะ
ต่างระดับ
พรุ่งนี้เจอกัน
ธนากิจอำนวยค่ะ
สวัสดีครับ
ธนานิสัมปทานของชุมพลเขา
อย่าได้ถอยว่าชนคอยเอาใจช่วย
รู้สึกเหมือนวันนี้กำนันสดชื่นค่ะเห็นมวลชนคึกคัก เข้มแข็งโบกมือทักทายตลอด
เข้าสู่ถนนเจริญกรุงครับพี่ปองครับ
ค่ะ ดูเหมือนว่าชุมพลจุลสายจะถูกแยกสัมปทานโดยชัยวุฒิบรมวัฒน์จากจังหวัดตากค่ะ
ได้พรุ่งนี้เจอกันเมื่อกี้ ให้หลวงปู่ไว้บอกจะรีบไปเบิก ATM มาให้
พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
น้องขาถ่ายพี่หน่อย สองรูปนะคะสองรูป สองครั้ง ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เข้าสู่ถนนเจริญกรุงนะครับ
คุณสันติสุขคะ เราจะพบว่ามวลชนเนี่ยจะพร่องไปส่วนหนึ่งคือเมื่อเช้าเนี่ยมีประมาณ 3,000 ถึง 4,000 คนจากสวนลุมที่มากับลุงกำนันแล้วก็มาผสมอีก 3,000 ของแจ้งวัฒนะ หลวงปู่จะไปทำกิจกรรมพิเศษจะพร่องไปส่วนหนึ่ง แต่เยาวราช ก็ไม่ทำให้ลุงกำนันผิดหวังค่ะ
เพราะอากาศร้อนใช่ไหมฮะ
ใช่ ไปพบกันเสาร์นี้ค่ะสู้ไหมคะ 1 2 3สู้ 1 2 3สู้
ลุงกำนันสู้สู้แล้วแล้ว ลุงกำนันให้ตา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 ปล่อยแล้วปล่อยมือ จับมือหน่อย ครับสู้กันแล้วโอ้สวัสดีค่ะ
เมืองจีนค่ะเมืองจีนค่ะเมืองจีนค่ะ
เร็วๆหน่อยค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ จากพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ออกมาเป็นกปปส.กลายเป็นช่างภาพ รัฐมนตรีค่ะ
ตอนนี้ถ่ายรูปคล่องเลยฮะ
ค่ะ ค่ะขณะนี้เนี่ยนะคะ ที่เยาวราชเนี่ยจะเห็นได้ว่าร้านค้าเป็นตึกแถวหมด และทุกตึกแถวเนี่ยเจ้าของตึกแถวก็จะมายืนหน้าร้านตัวเอง
ครับ
รอลุงกำนันค่ะ
อยู่ในร้านก็ถ่ายรูปนะฮะคุณลุง
ใช่ค่ะ แล้วพอเดินมาถึงปุ๊บก็จะขอถ่ายรูปนะคะบริการถ่ายรูปโดยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะคุณชัยวุฒิค่ะบริการถ่ายภาพ
บริการประชาชนฮะ
ใช่ค่ะบริการรับถ่ายนะคะ
ครับ
โดยมีลูกหมีชุมพลจุลสายเป็นกองเชียร์
แต่ถ้าเป็นกวปก็รับอัดพระ
แล้วอัดพระ
กวปนะฮะรับอัดพระ
มาแล้วค่ะลงย้ายมาซ้ายมือ
เจ๊ปองสวัสดีค่ะสู้ๆค่ะลุงกำนัน สู้ค่ะ ป่าด้วยค่ะ
ไปไหมคะ
ใช่ค่ะ ไปค่ะ ไปทุกเวทีเลย ดูบูสกายเจ๊ปองตลอด เจ๊ปองถ่ายพี่ปองด้วย
กองเชียร์จากสวนลุมค่ะลงกองเชียร์จากสวนลุมมาจากสวนลุมไม่ได้มาเดินเฉยๆนะคะมาเชียร์ลุงกำนันด้วยค่ะ
ฮะ แต่ว่าพี่น้องที่เป็นเจ้าของบ้านพักอาศัยเจ้าของร้านค้าก็อยู่ก็ออกมาเหมือนกัน
แล้ว แน่แล้วแว่นตาที่ร้านดีถ่ายให้ฉันเมื่อสักครู่ไปอยู่บนหน้าพี่คนนั้นแล้วสวยไหมล่ะ
ไปไหนแล้วฮะ <laughs>
มีประโยชน์กว่าค่ะ
ฮะ
ค่ะ ลุงกำนันอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ หน้าร้าน PJ Trading
ค่ะ ลุงกำนันสู้ๆค่ะ
ค่ะ ชุมพลจุลไสยอยู่นั่นแล้วค่ะมาดูชุมพลจุลไสยบ้างนะคะเขาเป็นขวัญใจของประชาชนอย่างรวดเร็วทีเดียวด้วยความดำชุมพลจุลไสยเป็นขวัญใจของประชาชนชาวกรุงเทพด้วยความดำด้วยความซื่อ
ฮะ มาแล้วก็ต้องรูปต้องจับ
ด้วยความกล้าค่ะ
ครับ อะไรนะครับไม่ โอ้ยมาแล้วครับพี่ปอง ครับ
เห็นไหมคะลูกหมีชุมพลจุลสายกลายเป็นขวัญใจ มีคนถ่ายรูปรองจากกำนันเลยละค่ะคุณสันติสุข คือผิดจากกำนันก็ลูกหมีแล้วล่ะค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
เฮ้ ไล่มาเรื่อยๆ เรากำลังเดินผ่านตรงแยกทรงวาดค่ะคุณสันติสุข
ครับ
แยกทรงวาดเวลาเรามาเมืองจีนเราจะใช้เส้นนี้ทุกครั้งและเราจะเลี้ยวซ้ายที่แยกทรงวาดค่ะ
ครับ
ตรงหน้าตึกละออลิมเส้งท่านตรงนี้เจริญกรุงถนนทรงวาดอยู่ข้างหน้า
ครับ
จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้เป็นอะไรรู้ไหมคะ
อะไรฮะ
วงเวียน22กรกฎาคมวงเวียนนี่มีประวัตินะคะ
อ๋อ
อันนี้ตกลงหมูแล้วมั้ง
ใช่ไหมคะ
ฮะ
ตกลงหมูแล้วครับ
เดี๋ยวจะไปเป็นวงเวียนไหมคะ
ไม่ใช่ฮะออกแล้วก็ข้ามสะพานไปก็เลี้ยวซ้ายหัวลำโพงฮะแยกเลี้ยวขวาออกโรงเรียนมหาสตรีมหาพฤกษ์พาละ
อ๋อวันนี้เรามาอีกเส้นหนึ่ง คะ อะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นรถเพื่อดูขบวนลุงกำนันนะคะ
ถึงจะตายก็ขอจิตวิญญาณและขอตามลุงกำนันไปรบให้ชนะ
วันนี้ มีหัวปลาอร่อยค่ะ
ถึงที่สุดเลยค่ะไม่ยอมแพ้
ทุนเดิมของเรา
สู้ไม่ถอย
พรุ่งนี้ออกมาขับไล่ทรราช เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะคุณสันติสุขขึ้นไปบนรถค่ะเพื่อจะดูขบวนตอนเลี้ยวหัวโค้งขึ้นรถเลยค่ะทีมบูสกายตรงนี้มีร้านหัวข้าวต้มหัวปลาอร่อยมาก
เรื่องของกินนี่ขอให้ถามเจ๊ฮะ
ยิงยาวไปแล้วขึ้นไปรอบนรถ
ถนนแคบลงนะครับถนนแคบลง ขบวนของลุงกำนันกำลังจะเลี้ยว